ดูดวงปี2566ลัคนากรกฎหรือผู้ที่มีราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ถ้าจะดูดวงนะครับถ้าให้ดีก็คงใช้ลัคนาในการดูนะถ้าท่านผู้ฟังไม่ทราบว่าลัคนาอะไรเนี่ยก็สามารถหาได้จากวันเดือนปี เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ลัคนาคืออะไรก็คือณตอนที่เราเกิดลืมตาบนโลกนี้ออกมานะครับอูแวอูแวเนี่ยทางด้านทิศตะวันออกพื้นฟ้าจรดพื้นดินนะครับกลุ่มดาวที่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละก็คือลัคนาของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องรู้เวลาแล้วก็สถานที่เกิดด้วยนะครับก็จะทำให้สามารถหาลัคนาได้แล้วเมื่อเรารู้ลัคนาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูดวงได้นะครับว่าลัคนาอะไรต้องดูที่ ราศีอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยใช้วันเดือนก็ได้นะครับก็เป็นตัวแทนได้ในระดับหนึ่ง ก็อันนี้จะเป็น ถ้าลัคนากรกฎหรือว่าราศีกรกฎที่เกิด 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนั่นเองครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะพูดถึงปี 2566 เนี่ยจะเป็นปีที่มีดวงดาวเคลื่อนย้ายที่สำคัญหลายดวงเลยนะเราก็ไปให้ความสำคัญกับดวงที่มีความสำคัญก่อนนะครับเช่นดาวมฤตยูนะครับย้ายนะครับในวันที่ 8 มีนาคม จากราศีเมษไปราศีพฤษภนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่นะครับย้ายวันที่ 19 เมษายนหรือช่วงหลังสงกรานต์จากราศีมีนไปราศีเมษนะครับแล้วก็ดาวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะก็คือดาวเสาร์ซึ่งเล็ง ชาว ลัคนาราศีกรกฎมานานแล้วนะครับก็คือย้ายจาก ราศีมังกรไปสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับแล้วก็ราหูดาวราหูนะครับย้ายจากราศีเมษไปราศีมีน ในวันที่ 18 ตุลาคม 2566 จนถึงสิ้นปีนะลืมบอกไปทุกอันก็คือจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ คราวนี้เมื่อมีการเคลื่อนย้ายดวงดาวนะก็เลยทำให้เกิด ผลกระทบหรือมีผลต่อดวงชะตาของคนที่มีลัคนาราศีกรกฎนั่นเองครับ ที่สำคัญเลยที่ผมเห็นอยู่นะก็คือว่า คนราศีกรกฎนะในช่วงที่ผ่านมาประมาณ2ปีครึ่งนะครับ การที่ดาวเสาร์นะครับเล็ง ดวงชะตานะครับก็เลยทำให้เกิด เคราะห์เกิดโรคเกิดภัยนะครับ แต่หลังจากวันที่1มีนาคมแล้วเนี่ยดาวเสาร์ย้ายออกจาก การเล็งดวงชะตาของการเล็ง ลัคนาราศีกรกฎนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นนั่นแหละพูดง่ายๆว่าเดือนมีนาคมจะเป็นเริ่มเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะ เพราะว่า ดาวเสาร์นั้นย้าย จากราศีมังกรซึ่งมันเล็งลัคนาราศีกรกฎเนี่ยออกไปอยู่ในราศีกุมวันที่1มีนาคมนั่นเองครับ ข้อนี้จริงๆแล้วก็สามารถทำนายได้นะว่า ถ้าใครเนี่ยมีคู่ครองที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามีแฟนในระดับแฟนก็ได้หรือคนที่คบหาดูใจกันแล้วเป็นคนที่คบหาดูใจหรือเป็นแฟนหรือเป็นคู่ครองกันแล้วก็ตามทีแล้วก็ไม่ดีนะครับก็จะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะครับเลิกกับแฟน นะครับแล้วก็เปลี่ยนแฟนใหม่ได้เหมือนกันนะในช่วง ประมาณเดือนมีนาคมนะครับเป็นต้นไปนะจนถึงสิ้นปีนะก็มีเกณฑ์ด้วยนะอาจจะมีการเลิกกับแฟนเปลี่ยนแฟนนะหรือไม่ก็แฟนอาจจะป่วยหนักไม่สบายสุขภาพไม่ดีนะครับหรือมีเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะเลิกก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันไปกันไม่ได้ไม่ดีก็เลิกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดแฟนป่วยนะครับก็ต้องดูแลให้ดีนะแฟนป่วยไม่สบายนะครับ เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็ช่วยดูแลให้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงของดาวเสาร์ที่มีการเคลื่อนย้ายครับเพราะว่าในช่วง2ปีครึ่งที่ผ่านมานั้นน่ะก็คือช่วงที่ดาวเสาร์อยู่นะครับ เรื่องของความรักก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าหลังจากถ้าเกิดในกรณีคนโสดแล้วกันนะถ้าคนโสดเนี่ยในช่วง ที่ดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่งนะครับแล้วจะย้ายในวันที่1มีนาคมนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าความรักอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อดาวเสาร์ย้ายออกไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับเราก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับเมื่อความทุกข์ มารายหายไปเนี่ยคนที่โสดแล้วอยากจะมีความรักมีคู่ครองก็มีโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของดาวเสาร์นะคราวนี้เรามาดูดาวมฤตยูบ้างนะครับดาวมฤตยูนั้น ย้ายนะครับจากราศีเมษไปราศีพฤษภนะวันที่8มีนาเป็นช่วงมีนาคมเหมือนกันเลยนะ การที่ดาวมฤตยูมาอยู่ที่ภพเนี่ยนะครับภพราพะเนี่ยก็จะทำให้คนที่ มีลัคนาราศีกรกฎนั้นอาจจะมีโชคนะครับโชคในที่นี้ก็อาจจะเป็นสิ่งของหรืออะไรก็ตามทีนะที่ได้มาฟรีๆนะหรือว่าเป็นโชคเขาเรียกว่าโชคหรือเป็นลาภลอยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมาจากมรดกตกทอดก็ได้นะครับอาจจะมาจาก ความเสน่หาต่างๆก็ได้นะก็คือเป็นสิ่งที่เราจะมีโชคในเรื่องของลาภลอยได้ของมาฟรีๆมีคนมาให้ของกำนันให้สิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสก็ส่งชิงโชคอะไรต่างๆก็ได้นะเผื่อจะได้รับรางวัลเพราะว่าดวงบอกว่าเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลได้ของดีได้ของกำนันได้ของที่มีคนอื่นให้นะครับหรือได้ลาภลอยของที่ได้มาฟรีๆอะไรแบบนี้นะโอกาสหรือดวงมันเปิดแล้วก็ลองดูซะหน่อยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ได้รับมาผลประโยชน์สิ่งของที่ได้ฟรีๆนะ สิ่งที่จะงอกเงยเพิ่มเติมนะหรือว่าอาจจะได้จากแฟนนะครับได้จากคนรู้จักนะครับก็คือได้มาด้วย ความเสน่หาต่างๆก็ได้นะก็คือเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยแหละนะครับเมื่อดาวเสาร์ย้ายออกแล้วดาวมฤตยูนะครับย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะนะหรือได้จากการทำงานด้วยแหละนะครับเพราะว่าอาจจะทำงานมาเยอะแล้วก็เริ่มได้ผลประโยชน์จากการทำงานแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีตรงนี้นะครับ คือพูดง่ายๆตัวที่ทำให้รู้สึกว่า คนลัคนาราศีกรกฎ มีความทุกข์เศร้าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากจิตใจนะก็คือว่าดาวเสาร์นั้นเล็งดวงชะตานะครับแล้วก็จะย้ายในเดือนมีนาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายแล้วก็ดีค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภก็คือการลุ้นโชคเสี่ยงโชคต่างๆนะก็ถ้าเกิดไปส่งพวกฉลากอะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูลองลุ้นโชคซื้อของแล้วมีการจับฉลากก็ลองลุ้นโชคดูนะเพราะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสด้านนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่สุดนะในระบบสุริยะนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายวันที่19เมษายนนะครับจากราศีเมษไป จากราศีมีนไปราศีเมษนะครับสุภกรรมะนะครับ ก็คือในเรื่องนี้จะพูดถึงว่าจะมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ การงานอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการงานที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะได้อาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้นะอาจจะได้โบนัสเป็นการท่องเที่ยวพาพนักงานไปเที่ยวไกลๆต่างประเทศนะครับต่างจังหวัดไกลๆนะหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ไปดูงานศึกษางานต่างประเทศแบบนี้นะเพราะว่าเลข5นั้น ไปอยู่ที่กัมมะนะก็คือเกี่ยวกับงานน่ะจะโดดเด่นเลยมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความคุ้มครองการเรียนการศึกษาก็ถือว่าดีที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับพัฒนางานแบบนี้นะ แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือ อาจจะมีศัตรูลับๆเกิดขึ้นจากการทำงานก็ได้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วศัตรูก็ทำอะไรมากมากไม่ได้นะเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีนะครับมาอยู่ในภพกัมมะด้วยนะว่าง่ายๆก็คือในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะให้คุณในเรื่องของ การทำงานนั่นแหละนะ การทำงานการได้โปรโมทการได้ไปดูงานต่างประเทศเดินทางไกลนะครับการได้โบนัสไปเที่ยวต่างประเทศ นะครับอันนี้เราก็มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุ้มครองเราทำให้เรามีโอกาสในเรื่องการงานที่ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายของเลขที่5นะ ดาวพฤหัสบดี ต่อมาครับเลขที่8นะก็คือดาวราหูแต่ดาวราหูเนี่ยจะย้ายจากเมษไปมีนประมาณวันที่18ตุลาคมนะซึ่งก็ประมาณไปปลายปีเลยเพราะฉะนั้นต้นปีเนี่ยดาวราหูเนี่ยก็จะอยู่ที่ จะอยู่ที่ภพกัมมะในราศีเมษนะครับ ซึ่ง ภพกัมมะในราศีเมษนะก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นมรณะกัมมะก็คือ ในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับเราก็อาจจะทำงานที่จะเราให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากเลยนะ ก็คือมัวแต่ยุ่งกับงานทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนี้นะครับมีความวุ่นวายนะแล้วก็นำไปสู่บางครั้งก็รู้สึกว่ามันหนักหน่วงเกินไปจนอยากจะเปลี่ยนงานนะครับทำให้อาจจะมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นในช่วง1 มกราคมจนถึง 17 ตุลาคมนะอาจจะมีการเปลี่ยนงานในที่นี้อาจจะหมายถึงว่า ลาออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปที่อื่นนะครับหรือถูกให้ออกอะไรก็ตามทีนั่นแหละก็คือเปลี่ยนจากงานเก่าไปเป็นงานใหม่ นะครับอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะของอาจจะเกิดขึ้นได้นะในช่วงต้นปีนะครับมกราจนถึงประมาณตุลากลางตุลานะครับก็ งานมันหนักก็แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับงานนะครับ คือเราให้ความสำคัญกับงานมากแล้วก็เราอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่นะครับหรือลาออกเปลี่ยนงานใหม่นะในช่วงระยะเวลานี้ด้วยใครที่รอว่าอยากจะได้เปลี่ยนงานหรือได้งานใหม่เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะทำให้เราได้งานใหม่ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณปลายปีนะ18 ตุลาคมเนี่ยดาวราหูจะย้ายเข้าไปอยู่ใน ภพสุภะนะครับ ดาวราหูย้ายนะก็ในช่วงนี้ ถ้าเกิดเดินทางไกลอะไรแบบนี้นะครับก็คงจะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงนะก็ต้องระมัดระวังนั่นแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์นะที่จะได้พวกมรดกตกทอดนะครับ จากบิดามารดาอะไรแบบนี้ด้วยนะ ได้พวกเป็นทรัพย์สินนะครับ หรือเป็นพวกมรดกอสังหาริมทรัพย์นะครับอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคำทำนายของคนที่มีลัคนาราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวผมสรุปอีกทีแล้วกันนะก็คือ คนที่มีลัคนาราศีกรกฎนั้นเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหามา2ปีครึ่งก็คือดาวเสาร์เล็งลัคนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องจิตนะมีความทุกข์กายทุกข์ใจ นะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาคู่ครองถ้าคนโสดก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีคู่แต่ถ้ามีคู่อยู่ก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะผ่านพ้นไปในช่วงมีนาคมและมีนาคมดาวเสาร์นั้นย้ายนะครับแล้วก็ในเดือนมีนาคมเดียวกันเนี่ยก็จะมีวันที่8มีนา1มีนาเนี่ยเสาร์ย้ายนะแต่8มีนาดาวมฤตยูย้ายแล้วไปอยู่ในเรือนลาภะนะก็ไม่แน่อาจจะถูกรางวัลก็ได้ถูกรางวัลที่1หรือถูกรางวัลที่แล้วแต่บุญแต่ละคนนะครับก็จะมีลาภลอยเกี่ยวกับได้ของมาฟรีๆมีคนให้หรือไปส่งชิงโชคได้รางวัลหรือบางคนเล่นลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลอะไรแบบนี้นะในช่วง ประมาณเดือนมีนาจะมีโอกาสนะครับจนถึงสิ้นปีเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องงานนะงานก็จะมีโอกาสดีเนี่ยแหละนะครับได้โปรโมทได้อัพตำแหน่งนะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศไปดูงานนะแต่ถ้าเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะในการที่ศึกษาต่อต่างประเทศก็อาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นนะครับในการทำงานนะแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้แหละเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังให้คุณอยู่ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนหนุนเราอยู่นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนงานนะเปลี่ยนงานไปสู่งานใหม่เนี่ยในช่วงประมาณต้นปีนะจนถึงประมาณ18ตุลาคมนะก็มีโอกาสที่เราอาจจะเปลี่ยนงานได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งในช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยถ้ามีการเดินทางไกลเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษนะก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุอะไรได้เหมือนกันนะก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรวจสอบรถให้ดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับพร้อมที่จะเดินทางไกลแล้วก็วางแผนเพื่อความปลอดภัยที่สูงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับเผื่อระยะ safety มากอีกนิดนะครับจัดสรรเวลาในการเดินทางให้ดีขึ้นมากขึ้นนะโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันก็น้อยลงไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคำทำนายของปี2566ของลัคนาคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนั่นเองครับ